9. ชีวกะโกมารภัจจ์ เอตทัคคะผู้เลื่อมใสในตัวบุคคล เป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้า และพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ อาศัยอยู่ในราชคฤห์ช่วง 600 ถึง 500 ปีก่อนคริสตกาล ได้รับการยกย่องให้เป็นแพทย์ต้นแบบของแพทย์แผนโบราณในหลายประเทศแถบเอเชีย ชีวกะเป็นบุตรของหญิงงามเมืองแคว้นมคธ มารดาทิ้งตั้งแต่เกิดชาววังของพระเจ้าพิมพิสารมาพบเข้าจึงเก็บไปเลี้ยง พระเจ้าพิมพิสารจึงเรียกเด็กนั้นว่าชีวกะ อันแปลว่าผู้มีชีวิต ครั้นเติบใหญ่เขาเดินทางไปตักษศิลาเพื่อเรียนวิชาแพทย์ศึกษาอยู่นานถึง7 ปี วันหนึ่งอาจารย์สั่งว่าเธอจงออกไปสำรวจรอบเมืองตักกศิลาและนำพืชที่ไม่สามารถทำเป็นยารักษาโรคมาให้อาจารย์หมอชีวกะใช้เวลาค้นหาอยู่นานแต่ก็ไม่พบพืชพันธุ์ที่ไม่สามารถใช้เป็นยารักษาโรค หมอชีวกะจึงกลับไปหาอาจารย์ด้วยความผิดหวังและได้กราบเรียนว่ากระผมได้ออกสำรวจไปจนรอบเมืองตักกศิลาแล้วมิได้เห็นสิ่งใดไม่เป็นยาสักอย่างหนึ่งเลย อาจารย์กล่าวว่าเธอได้จบการศึกษาแล้วเพราะเธอมีความรู้แตกฉานว่าพืชทุกชนิดล้วนมีสรรพคุณเป็นยาไม่เว้นแม้แต่หญ้าสักต้นเดียว เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วหมอชีวกะจึงได้กราบลาอาจารย์ของตนและเดินทางกลับไปเป็นแพทย์ที่กรุงราชคฤห์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตนเองและได้เริ่มทำการรักษาผู้คนในเมืองโดยไม่คำนึงถึงชนชั้นวรรณะสำเร็จ ได้ในการรักษาของเขาทำให้เกิดชื่อเสียงเลื่องลือได้เป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระเจ้าพิมพิสารและพระพุทธเจ้า เมื่อถวายงานต่อพระพุทธเจ้ายิ่งมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและเป็นอุปถัมภกคนสำคัญคนหนึ่งของพระพุทธศาสนาและได้สร้างวัดชีวการามวิหารถวายพระพุทธเจ้าด้วย วันหนึ่งแคว้นมคธเกิดโรคระบาด5โรคร้ายได้แก่โรคเรื้อนโรคฝีโรคกากโรคม่องค่องและโรคลมบ้าหมูหมอชีวกะโกมารภัจจ์มีคนป่วยที่ต้องดูแลรักษาจนล้นมือทำให้ปฏิเสธชาวบ้าน ชาวบ้านกลัวตาย พวกผู้ชายจึงมาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เพื่อรับการรักษาจนหายจากโรคร้ายและลาสิกขาทันที เมื่อหมอชีวกะทราบสาเหตุของการลาสิกขาบทจึงกล่าวตำหนิและนำความกราบทูลพระพุทธเจ้าถึงผลกระทบจากการที่คนเข้ามาบวชในลักษณะดังกล่าว พระพุทธเจ้าทรงมีพระบัญญัติห้ามไม่ให้บวชคนที่เป็นโรคติดต่อ ได้แก่โรคเรื้อน โรคฝี โรคกลาก โรคม่องค่อง คือโรคลมพองและโรคลมบ้าหมู ภายหลังพระเจ้าอชาตศัตรูพระโอรสของเจ้าพระเจ้าพิมพิสารปลงพระชนม์พระเจ้าพิมพิสารเพื่อชิงบัลลังก์ ชีวกะก็มีบทบาทในการทำให้พระเจ้าอชาตศัตรูยอมมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจนพระเจ้าอชาตศัตรูสำนึกในบาปกรรม สวัสดีค่ะ